ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ แปดโมงครึ่งนะฮะ กำลังจะเดินไปทำงานนะฮะ ท่ามกลาง สถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะฮะ ทำไมถึงเดินไปทำงานนะฮะ คือตอนนี้ไม่มี รถสาธารณะวิ่งนะฮะ ไม่มีแท็กซี่ ไม่มีรถเมล์ ก็เลยต้องเดิน เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศ นะครับว่า จะเงียบเหงาขนาดไหน นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ตามท้องถนน ซึ่งจะเห็นได้ว่า มีรถ วิ่งไม่กี่คันนะฮะ แล้วก็รถ สาธารณะก็ไม่มีเลย อากาศที่นี่แดดแรงนะฮะ แต่ ยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่ ก็ร้านคงร้านค้านะฮะ ก็ ปิดหมดนะครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นร้านซักรีด ร้านขายของเด็ก ร้านขายขนมเค้กนี่ ไม่สามารถนั่งกินข้างในได้นะฮะ เฉพาะ เทคเอาเวเท่านั้น ก็ในส่วนร้านอาหารของ ผมที่ทำอยู่นี่นะครับ ก็ โชคดีนะฮะ ที่ ที่ยังสามารถขายได้ ยังสามารถขาย Delivery แล้วก็ยังสามารถขาย Take Away ได้นะครับ ถ้าขายไม่ได้ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ <laughs> ไม่มีเงินเดือนนะฮะ ไม่ได้เงินเดือน แต่นี้ยังดียังสามารถทำได้ ก็สิ้นเดือนก็ น่าจะมีเงินเดือน น่าจะได้เงินเดือนนะครับ แต่ตอนนี้ที่ ที่ส่งเงิน กลับไทยก็ปิดหมดนะฮะ ไม่สามารถ ไม่สามารถส่งได้ ก็ต้องเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วก็ ไปส่งได้เมื่อไหร่นะฮะ ค่อยส่ง เดี๋ยวช่วงที่เดินไปเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ สองข้างทางนะฮะ ช่วงนี้ต้นอินทผลัมนะฮะ ก็กำลังออกดอกฮะ กำลังออกดอกแล้ว นี่ฮะ บ้านครับที่นี่สวยงามไหมฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบ้านปูนนะฮะ บ้านปูน แต่ละหลังนี่มีรถ ไม่ต่ำกว่าสองสามคันนะฮะ หลังนี้นะฮะ หลังนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะฮะ ตอนผมมานี่เพิ่ง ทำ แล้วแต่ละบ้านฮะก็จะมี คนรับใช้นะฮะ มีคนรับใช้ มีแม่บ้าน มี คนล้างรถ นี่ฮะ คนล้างรถ มีคนทำความสะอาดบ้าน ก็จะมีบ้านเช่าฮะ บ้านเช่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ประมาณนี้ฮะ มาเจอ แซด สามห้าศูนย์ ไม่แน่ใจ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานแล้วฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ช่องทำงานไปเที่ยวไปนะฮะ ประเทศโอมานนะครับ